Car2Day Update เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ BMW 1 Series Gen ที่ สี่ รหัส F เจ็ดสิบ และยังเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของการจำหน่ายรุ่นนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จมาตั้งแต่รุ่นแรกที่เปิดตัว จะเป็นรุ่นแรกของค่ายที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินจะไม่มีตัวอักษร i ต่อท้าย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สี่ ตา ไฟ daytime ในโคมเดียวกัน กระจังหน้าเอกลักษณ์รูปไตคู่ มาพร้อมกับซี่กระจังที่ลดจำนวนลงเพื่อแบ่งพื้นที่ใช้กับระบบ ADAS เส้นโค้งของหลังคาที่ทอดตัวลงอย่างสง่างาม รับกับหน้าต่างและเส้นข้างตัวรถที่ยาวขึ้น รวมถึงไฟท้าย แอล อี ดี ที่เพรียวบาง ล้อและยางเลือกได้หลายขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้ว พร้อมกันนี้ยังมีการแนะนำ BMW เอ็ม หนึ่งสามห้า xDrive ตกแต่งรอบคันสไตล์ M ภายในยกมาจาก BMW X วัน ปรับให้เข้ากับความเป็น One Series มาพร้อม iDrive เก้า สื่อสารที่ฉับไว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขุมพลังก็ยกมาจาก บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเบนซินและดีเซลล้วน เทคโนโลยี บี เอ็ม Twin Power Turbo ในรุ่นย่อย หนึ่งสองศูนย์ ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ ขับเคลื่อนล้อหน้า ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร รุ่น เอ็ม หนึ่งสามห้า xDrive ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สามร้อย แรงม้า ในยุโรป และ สามร้อยสิบหก แรงม้า ในตลาดอื่นๆ แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทางด้านดีเซลเทอร์โบเริ่มที่รุ่น หนึ่งหนึ่งแปด ดี และ หนึ่งสองศูนย์ ดี สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตัน ขับเคลื่อนล้อหน้า ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกเครื่องยนต์จับคู่เกียร์ออโต้คลัตช์คู่ เจ็ด สปีด Steptronic ความปลอดภัยเต็มคัน โดยทยอยส่งมอบให้ทั่วโลกได้รู้จักกันตั้งแต่ตุลาปีนี้ ส่วนเมืองไทยอาจพบกันในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า